ขายของออนไลน์ครั้งแรกนะคะ เริ่มต้นยังไงดี เรามีวิธีค่ะ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Sky Cloud Channel นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด like กดแชร์ให้ฟ้าด้วยนะ อันนี้นะคะเป็น EP แรกเนาะที่จะมาแชร์ประสบการณ์ขายของออนไลน์นะคะ มาบอกวิธีและเทคนิคนะคะทำยังไงให้รวยทำยังไงให้ปังนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือง่ายๆเลย ขายของออนไลน์นะคะ ครั้งแรกเริ่มต้นยังไง เรามาดูวิธีแรกกันนะคะหนึ่งนะคะก็คือหาช่องทางการขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line หรือ Face หรือว่า IG นะคะ เราสามารถค้นหานะคะ หรือว่าโหลดแอปพวกนี้มาเป็นช่องทางการขายของเราได้นะคะ ในยุคนี้ก็คือ IG กับ Facebook ละกันนะคะ ที่เด่นๆเลยมี 2 ตัวนี้นะคะ เรามาดูข้อที่ 2 กันต่อเลยนะคะ ก็คือการเลือกสินค้านั่นเองนะคะ ไม่ว่าเราจะขายอะไรก็แล้วแต่เลือกสินค้าสำคัญที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่สครับ หรือว่าจะเป็นลิปเป็นอะไรก็ช่างนะคะ เราควรศึกษาสินค้านะคะ แล้วเราสั่งมาลองก่อน เราอินกับสินค้าก่อน เราจะรู้นะคะว่าสินค้าตัวเนี้ยดียังไง แล้วเราจะอธิบายให้ลูกค้าเขารู้ว่าสินค้าตัวนี้นะคะ มีดีอย่างนี้ มีดีอย่างนี้ เหมาะกับคนประเภทนี้ ลูกค้าเขาจะได้เลือกและตัดใจถูกค่ะ แล้วก็สินค้าของเราก็จะได้ขายง่ายขึ้นนะคะ และในการเลือกสินค้านะคะสำคัญที่สุดเลยก็คือเลขจดแจ้งนะจ๊ะ ต้องเลือกสินค้าที่มีเลขจดแจ้งนะคะ แล้วเราก็มาต่อที่ข้อ 3 กันเลยนะคะ ก็คือการลงมือทำนั่นเอง เราเลือกสินค้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูที่เรทราคาที่เขานะคะส่งให้เรานะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสบู่นะคะ เปิดบิลนะคะ 10 ก้อน 139 บาท ขายปลีก 19 บาท กำไรก็จะตกอยู่ที่ 51 บาทนะคะ เราก็เลือกในสินค้าที่แบบว่าถ้าอยากได้กำไรดี เราก็ต้องสต็อกเยอะๆ สต็อกเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้ได้เรทถูกลงนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดดีอีกหนึ่งข้อคิดนะคะ แล้วก็ลงมือทำยังไงอีก อันนี้ฟ้ายกตัวอย่างไปแล้วนะคะ ในการเปิดบิลสินค้ามาขายเนาะ ก็ลงมือทำนะคะหนึ่งก็คือเลยโพสสินค้าค่ะหนึ่งนะคะก็คือโพสสินค้าค่ะในการลงมือทำโพสสินค้าโพสสรรพคุณอวดเขาไปว่าสินค้าที่เราเลือกขายเนี่ยมีดียังไง มีเลขจดแจ้งไหม แล้วผลประโยชน์และกำไรได้เท่าไหร่ เปิดบิลเท่าไหร่เท่าไหร่แจ้งเขาได้เลยค่ะ ถ้าเขาพอใจกับเรทสินค้าที่เราเลือกขายเนี่ย เขาก็จะมาเปิดบิลหรือซื้อสินค้าของเรานะคะ ขอเพิ่มทริคนะคะในลงมือทำข้อที่ 3 ของเรานะคะ นั่นก็คือเวลาได้รับออเดอร์มา หรือว่ารับยอดมานะคะ ให้ทุกคนแคปแล้วแต่งรูปแล้วก็โพสต์ได้เลยนะคะ มันจะเป็นจุดเล็กๆของร้านเรานะคะ เพื่อให้ลูกค้านะคะ เชื่อใจและมั่นใจร้านเรามากยิ่งขึ้นค่ะ ลูกค้าเห็นรีวิวร้านเราหรือว่าเห็นรีวิวยอดของเราใช่ไหมลูกค้าจะ ร้านนี้นะอุ้ยคนสั่งซื้อเยอะมาก เราก็ควรจะอุดหนุนหรือไม่ มาด้วยข้อ 4 ของเรานะคะ นั่นก็คือหาจุดเด่นของร้านนะคะ จุดเด่นยังไงก็คือ 1 นะคะ เราต้องสร้างร้านค้าเป็นของตัวเอง อย่างเช่นเป็นร้านมุมเล็กๆที่เอาไว้โชว์ว่าเรานะคะ สต็อกของเท่านี้ เราแพ็คของแล้วเรา มีมุมน่ารักตรงเนี้ย จะสไตล์ไหนก็แล้วแต่นะคะ ก็คือหาจุดเด่นของร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรอบรูปรีวิวที่เราจะโพสต์ รับยอดอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้กรอบใช่ไหมทุกคน ใช้กรอบเพื่อการรีวิวนะคะ จากประสบการณ์จริงเลย อันนี้จริงๆ คนจะเห็นเยอะมาก เห็นเยอะกว่าปกติที่เราจะมาตัดแล้วก็โพสต์ อันนี้ถ้าเราใส่กรอบให้มันน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มการมองเห็นมากยิ่งขึ้นนะคะ และมาต่อกันที่ข้อ 5 นะคะ ข้อสุดท้ายของเรานะคะ นั่นก็คือต้องเป็นคนขี้อวดนะคะ อย่างที่ฟ้าเกริ่นไว้นะคะ ในแรก ๆเลย ก็คือ รับยอด รับออเดอร์อย่างเงี้ย เราแคปแล้วก็ใส่กรอบรีวิวน่ารักน่ารักโพสต์แล้วก็อวดไปเลยว่า สินค้าตัวเนี้ยเราเอามาขายครั้งแรกนะ มันขายดีมาก มันออก 3 อัน 4 อัน 5 อัน มันปังมาก ยอดขายมันถล่มทลายมาก ยอดเข้า 200 อวดไปเลยนะคะ อวดไปเลยเพราะว่า เอาจริงๆนะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าจริงหรือไม่จริง เรารู้ของเราแค่คนเดียว เราอาจจะมโนไปก็ได้เพื่อสร้างฐานลูกค้าให้กับเรา เราสามารถทำได้ และอวดที่สำคัญนะคะก็คืออวดการสต็อกสินค้านะคะ น้อยก็ไม่เป็นไร เยอะยิ่งดี ถ้าน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ สมมติว่าคนนี้สต็อกน้อยก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราสต็อกจริงไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้มโนจนแบบเกินเหตุอย่างเงี้ย เราสต็อกน้อยก็จริง แต่ว่าเราอวดได้ เพราะว่าเราเพิ่งขาย เราสามารถอวดได้ในสิ่งที่มันเป็นจริง หรือว่าถ้าอย่างเช่นยอดอย่างเงี้ย มันมโนได้ใช่ไหม แต่ว่าการสต็อกสินค้าเนี่ยเราโชว์ความจริงใจไปเลย มันจะดีกว่า สุดท้ายนี้นะคะ ฟ้าก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ กับคนที่กำลังสู้ชีวิตกันอยู่ตอนนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ฟ้าด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะ บ๊ายบาย